สวนแห่งใหม่ของมะลิ มะลิมองดูสวนดอกไม้หลังบ้านในวัย 50 ปีของเธอ เธอรักทุกส่วนของที่นี่ แต่ช่วงปีที่ผ่านมา ร่างกายของเธอเริ่มส่งสัญญาณประหลาด เหมือนมีวัชพืชที่มองไม่เห็นกำลังเติบโตอยู่ภายในทำให้เธอรู้สึกอ่อนล้าและเจ็บปวดบ่อยครั้ง จนถึงวันที่เธอตัดสินใจว่าต้องยอมให้ช่างผู้เชี่ยวชาญ เข้ามาดูแลบ้านหลังนี้อย่างจริงจัง คุณหมอนภาอธิบายอย่างใจดีว่า การผ่าตัดเพื่อนำมดลูก รังไข่ และปากมดลูกออก คือการถอนรากถอนโคนสิ่งที่ไม่ได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว เพื่อปกป้องสวนทั้งสวนให้แข็งแรง มะลิซักถามด้วยความกังวล แต่ความใจเย็นของคุณหมอทำให้เธอมั่นใจว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการเตรียมพร้อมเพื่อชีวิตที่เบาสบายกว่าเดิม ก่อนถึงวันผ่าตัดมะลิเริ่มเตรียมกระเป๋าแห่งกำลังใจ เธอใส่เสื้อผ้าที่นุ่มสบาย หนังสือเล่มโปรด และเตรียมใจให้ว่างเปล่า เหมือนพื้นที่ที่รอการปลูกต้นไม้ใหม่ เธอเรียนรู้ว่าการดูแลใจก่อนผ่าตัดสำคัญพอๆกับร่างกาย เธอฝึกลมหายใจและบอกตัวเองว่า ฉันกำลังเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง ที่โรงพยาบาล พยาบาลนภาช่วยตรวจเช็คความเรียบร้อยครั้งสุดท้าย เธอสัมผัสมือมะลิเบาๆ เพื่อบอกว่าไม่ต้องกังวล มะลิรู้ดีว่า หลังจากวันนี้ฮอร์โมนในร่างกายอาจมีการเปลี่ยนแปลง เหมือนฤดูกาลที่ผันผวนกระทันหัน แต่เธอก็พร้อมจะรับมือกับมันด้วยความเข้าใจ ในความเงียบสงบของห้องผ่าตัด มะลิหลับตาสนิท ความรู้สึกเหมือนการเดินทางผ่านอุโมงค์แห่งแสงสว่าง ที่ปลายอุโมงค์นั้นไม่มีความเจ็บปวดเดิมหลงเหลืออยู่ ทีมแพทย์กำลังทำงานอย่างประณีต เพื่อคืนสุขภาพที่ดีให้แก่เธอ เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายและจิตวิญญาณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งมะลิพบว่าพยาบาลนภายังอยู่ใกล้ๆ แผลผ่าตัดอาจจะทำให้รู้สึกตึงและเจ็บบ้าง แต่นั่นคือสัญญาณว่ากระบวนการเยียวยาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ค่อยๆ ขยับนะคะ พยาบาลบอก ร่างกายของพี่กำลังเรียนรู้สมดุลใหม่ สัปดาห์แรกของการพักฟื้นมะลิเรียนรู้จะเดินช้าลง การผ่าตัดเอาส่วนสำคัญออกไปทำให้เธอต้องระวังเรื่องการยกของหนัก และการเคลื่อนไหวรุนแรง เธอใช้เวลานี้ฟังเสียงร่างกายตัวเองมากขึ้น ทานอาหารที่มีประโยชน์ และดื่มน้ำให้เพียงพอ เพื่อให้แผลในสมานตัวได้ดีขึ้น ในวันที่อารมณ์วูบวาบหรือเหงื่อซึมจากภาวะหมดประจำเดือนหลังตัดรังไข่มะลิไม่ได้ตกใจ เธอเปิดหน้าต่างรับลมเย็นๆ และบอกตัวเองว่า นี่คือเพียงอีกหนึ่งฤดูกาลที่กำลังพัดผ่านไป เธอปรึกษาคุณหมอเรื่องการเสริมฮอร์โมน หรือทางเลือกอื่นๆ เพื่อช่วยให้ช่วงเวลานี้ผ่านไปอย่างราบรื่น เธอลองมองดูตัวเองในกระจก เธอเห็นรอยแผลเป็นเล็กๆ ในหน้าท้อง รอยเหล่านี้ไม่ใช่เครื่องหมายของความอ่อนแอ แต่เป็นเหรียญกล้าหาญที่บอกว่า เธอผ่านการดูแลตัวเองมาอย่างดีที่สุด เธอรู้สึกถึงความโล่งสบายที่มดลูกที่เคยสร้างปัญหานั้นได้จากไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงความเข้มแข็งใหม่ในใจ ในที่สุดมะลิก็กลับมาเดินในสวนของเธอได้อีกครั้ง สวนแห่งนี้ดูสวยงามและสดใสกว่าเดิม เพราะเจ้าของสวนมีพลังกายและใจที่เต็มเปี่ยม การผ่าตัดไม่ได้พรากความเป็นผู้หญิงไปจากเธอ แต่มันได้มอบชีวิตใหม่ในวัย 50 ที่มั่นคงและเปี่ยมสุขให้แก่เธออย่างแท้จริง